จะมีหลายอดีต
เมื่อเช้าเปิด
แล้วเฮียมิกบอกปกติวิ่งแข่งนานอะ
ไอ้เวอร์เวสก็ได้เฮียแล้ว
แข่งเดือนหน้าแข่งปีหน้า สัส
กุล
เออ
ชุดนี้เนี่ย
ก็มันเป็น
เป็นชุดที่3 พี่แว่นหมดไป 300M เพราะมัน
ลีก 20 ทีมในเอเชีย
ถ้ายังไม่ได้อีกนะ
ประมาณ 50,000 ดอล
ก็น่าจะหมดไปประมาณ 300-400M
เออ
นะ
ไม่ก็แต่ก็ทีมเยอะไงแล้วก็แข่งนานไง
ลองได้แล้วแหละลองได้แล้วแหละ วันนี้
แต่ก็ดีแล้วล่ะ เออ ไอ้สัส ซอสเศษทางไอ้สัส คือพี่ก็หิวอะเนี่ย